เป็นการเป็นการ
เบิ่ง
เจ๊เขาได้
ให้นำ คือดีอยู่อั่นเอาน้ำมาไว้ขายอยู่นี่
อีกแล้ว
แม่นบ่เนาะ
ดีแล้ว
เขาได้การนี้เนาะพอไหนครับตัวนี้แล้ววันนี้
โอ้ยจนบังกล้อง
โอ้ย เดี๋ยวเราวนเนาะ ออกได้เลยออก
มันหนามันหนาฝนเลยอะว่าพระท่านเฮ็ดแห้ง
มันประเทศซื้อมือเนาะ นี่ก็ว่าว่า
นี่ว่า มันหนาฝนจังว่าพระท่านเฮ็ดแห้งก็ทำนี่ล่ะ
เอาเจ็ดเจ็ด
ตัวว่าเขาไปกินทั้งวันมูอยู่ไม่ได้เอา มันก็ตีแล้วไปกินทั้งวันตีตัวว่า
โอ้ สไลด์นี่เลยตัวนี้
จะเปิดธุรกิจมาจากไหน แม่นลูกเจ้าได้เปิดธุรกิจเลย
เออแม่นล่ะ
เจ้าจะบอกคำหนึ่งไม่เอา มันไม่ได้
เย็น โอ้สมมติถามหาอีกตัวนี้
เอ๊ะลงสู้ดอก เอ๊ะพันก็เป็นเลย ว่ากันไปติดจ๊อกก็เป็นเนาะ
ของหอดทีวีผมจี
เสียใจแต่บ่ได้พ่อเอ็ดต้องเลยเนาะ
<laughs>
ถึงเหมือน
จอยว่างคน
มันจะใจนะ
ไม่กินน้ำมันจอยว่าง ไอ้บ่
เจอบอลไปก่อนเดียวกัน
ว่าไม่กินน้ำมันจอยว่านี่
เออ
เดี๋ยวบอลไปไปสักก่อน
เจอเจอบอลไปก่อน
อีกสามเดือนคนละเอ็ดตั้งเช้า
เป็นยังไง
<laughs> ฝึกอะ ยืนบังกล้องจน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
เออเข้าใจเข้าใจ
โอ้จอยว่าเรื่องแบบไหน นี่แล้วบอลมากเลยบอล
สวย
โอ้
เป็นแต่เด่นไปพะนายอุไปยังกว่า
ให้กูไปเวียดนามนำเด้อมื้ออื่นเด้อ
<laughs>
ดีภาคเนี่ย
อ่ะ ทางเวียดนามได้เจ็ด ทางไทยได้เจ็ดเหมือนเดิมครับ
น้องอาศัยสดบ่น้อง
งานครับ
บ่บ่แม่นบ่ของภาคที่เอาแหละ โอ้ยเฮาก็เบิ่งอยู่เนาะเฮาเบิ่งอยู่เนาะ
ไทยได้ รอครับ
ไอ้น้องกดพักเลยสิ โอ้โหเทกูเขาเนี่ย นิ่งที่เนาะกูกูจะจะจออยู่แต่ละเกมนี่โอ้ย
บ่ได้บ่ได้แปลก
บ่ตัวมันมันผ่านตัวบ่ได้
เด่น โอ้
นี่หมอนี่
โหเถอะวะ
แม่นอยู่หมอนี่ หลากเดียวก็เอาหมอนี่
โอ้
ไม่ว่าจะจอว่า
สักลายวันเมฆแถว
หลักปักเลยว่า
สักลายวันเมฆเว้ย
ลูกไม่ใช่กระซังมันหมอลูก
ไอ้จนนะ
ฮะ
สักลายอยู่แขนวันเมฆแถว
มึงอย่าถามหาเมฆนะกูติดตัวมันบ่ได้
เจ้าจะว่า เจ้าจะว่าหมอจริงมากเจ้าว่า
<laughs> มึง
มัน
มึงมา
อะไรวะ
แม่
เตรียม
โอ้ยหาเขาบอกขอใจเนาะ ลูกลูก
โอ้มา แห้งอย่างน้อยนึงในเรื่องเลย
เด็ดประพานเลย
แกงแกงแกงไปอัน เขาอัน
โอ้
เอาว่าไอ้เจ้าว่าจักอาทาเดียวพี่
โอ้ย บักสนานเอ้ย
ไปเตรียมมาหานุมานสัตว์หานุมานสัตว์หอกว่า
พวกว่าอะไร
เจียงก็ฝันมารถมึง
ตัดตัดไล่วันเมฆเมฆน้อยเดียว
ที่ถูกคนหลักมันจะปล่อยหัว
โอ้ เป็นวันเมฆน้อยแค่ดู
ที่หมอที่
จำเครื่องจำเครื่องแดง จำเครื่อง นั่นละมองกับ
เลยห่วงสีได้ไปสิไปแหลกขาของแหลกเกิดไหม เสียมัน แหลกเกิดน่าเตี่ย มันขามหัว เขาเสียเสียให้ตะมัน เพราะเขาว่าตีหัวว่าเป็น
จะเบิ่งหัวเป็นเนี่ยวันอย่าง
ก็คือเรื่องว่า
ผิดหลาย
เออนั่นน่ะพิษพิษ
เกม
ไอ้ก็ไม่ใช่แบบ
นั่นละ
โอ้ช่วย
ทั้งสองก็สู้นี่
พกสุกแต่ก็ช่วยเดี๋ยวบอกเลย ไอ้ตัว
เฮ็ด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 
ไป
ว่าเขาอยากว่าแมนมันเดือดกวนมันบ่
เอาขึ้นเกิด เกิด
โอ้ยเป็นเรื่องดีเลย
ใส่พี่
หมอนี่ก็ธรรมดา
มันพูดเขาเลย
เสียเขาเสียเฮา
ว้าวเดี๋ยว ชอบ
คู่เรื่องจะข่อยไว้คู่นี่
เข้าแปดเอ้า
มาเสือมาเสือ
คนยางก็
ตายบ่มึง
สิบสามสิบเอ็ด
ของห้องเลย เดี๋ยว ดูอ่าน
แข่งอีก เอาไว้
ขึ้นขึ้นขึ้น นั่นละ
โอ้
บักเบื่อเขาจ้างมัดน้ำตะกร้อห้าสิบบาท น้ำแม่งเนี่ยเซ็ตเดียวหนีไปหานาง
บ้าไปเรียกเนี่ย
เฮ้ยเขาจ้างมาเลยนั่น
เขาก็เคย
ส่
งไปเลย
คนน้ำก็น้ำฟังเขากูดอกเว้ย บ่ต้องบ่ต้องข้างน้ำดิ
เอาขึ้นขึ้นขึ้น หมุน
บ่รอถาม หาเขา
โอ้ยอมซื้อ
เสียจะอยู่บ่ได้พ่อเอ็ดเลยเอาบอลเป็นสักวัน
เออเดี๋ยว
ผมเอาเราเรียนนี่
มันเขาเราก็เงี้ย
ตรงนี้เขาติดกับมือกัน
ว่าอย่างโง่เจ๊ตะกอกว่าแบบ เนี่ยมันทำทางเงี้ยครับ
มวยมันปู
เจ๊ไป
ขั้นตอน มัน
สามมาสั่น
โอ้ยดีเลย
ติดหนีกูเด้อ หายกันมึงเนี่ยหายตายหมดตีคิดถึงติดหนีกูเศร้าบาทมึงคิดดีๆมึงอย่าเตะดี
โอ้เตะแห้งได้อย่าง
มึงอย่ามาโห
บ่ไง
ลูกลบ
แจกใจ
ลูกลบ
โอ้ย
ใช้ซ้ำโอ้ยซ้ำเขาคอยบอลส่งถามผู้นี่
เดี๋ยวมากู
ขึ้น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 
เอาที่ว่าถามผู้คอยจะเขาก่อนเนี่ย
อืม
อันนี้ก็สมองกัน
เบิ่งตะปูหลาย
ออกป่ะ
ว่าจนเขาบอกบอกใช้บักอ้ำอ้ำ น้ำตะกอสีหา
มีอยู่เขามีอยู่เขาจ้างทหาร
โอ้ตะกอฟงออก
เขาไม่จ้างใคร
คือนั่งอยู่แล้วมึงไปเจอนั่งอยู่
สามเลยจนจ้างไป
คนจากกันน้ำนี้
เจ๊ทหาร
จน
กูเห็นงานกลางกลางเลยกลาง
เลยไม่คุณ
ต้องคุณ
นั่น
โอ้
รถหลังมาหมด
กูที่แบบ
นะ
ท่านกันอยู่หรอเว้ย
เจ้า
กูนี่
พุทธผู้เรียกอะไรมอนั่น โอ้ยหลังเขาเลย
ดี
ดีครับ
เสียหน่อยเมื่อกี้เลย
มันสิโซกันมาสั่นเขาอ่ะ
เมื่อกี้เสียหน่อยนี่รู้เรื่องเมื่อกี้เดี๋ยวสู้
แน่เนาะ
เมียก็เลยตะกัวผมเลย
แต่ว่าจนลง
นั่นบ่
เอามือก็ได้เหมือนกัน
เจ็บตัวมากเจ็บเกิน
มามามาได้แค่เตะเสียบาทเสียบาท
ไปเกือบกูรุ่นน้ำไม่ไปเอาไป
กดเท่กดเท่ครับมั้ง
อันนี้อันนี้ไก่หมันหวานนี่นี่เสียน้ำ
ตำขึ้นตำขึ้นเฮา
โอ้แม่ดูหมอมันนี่
ไอ้แพ้เขาหรือว่าเจ้าดำยังเลือดแดง
เบิ่งอ่อนแอนอยู่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เขาตกแขวเขาตกแขวหรือตัวเจ้าของ ตัวมันนี่ ตัวมันนี่
โอ้ตกใจเลย
เตะเหรียญมันหนิ่งอยู่แต่ว่าเตะ มันตูนตีไร
มันก็ดันพอทำ
คนก็มัน โอ้เคยว่ามันน่ะ มันบ่นิ่งเนาะ
เป็นตู้พันนี่ห้องห้าร้อยห้าร้อย
เดินด้วยเยอะเลย
อันนี้อันนี้อันนี้มันไก่รอนี่ที่จะพูดจากเสียน้ำ
เอาละ โอ้ มันก็บ่กดนี่อยู่เด้อ มันก็ต้องดูเขาเขา
เนี่ยนอนเลย
แต่ว่าเขาเนี่ย
มันกล้วยด่างบ่
เขาเอาเขามาคำเซ็ตเงินเดี๋ยว ว้ายงูก็บอกต่อเนาะเงินเขาไหลอยู่น้ำ ฟ้าว
อย่าให้เรียกลิซ่าดิลิซ่าาให้ล่ะ
อย่
ถ้าได้ทุน
เดียวเนี่ย
สิบ ต่อเก้า
ถามหาเมฆหน่อยประมาณนี้
เสียท่านหน่อยสักก่อนเนี่ย
ท่านน้อย
เดี๋ยวมันสิได้หนาว
ไปหาว่าได้ดี
จะมาปัดของแถวอยู่มั้ง น้ำตัว ปัดตัวของแถว ว้าคุณคือกันทุกเสียนะบ่เสียนะ โอ้ยเรื่อง
คุยกูไปนั่งจนนะ
เสือไปว่า
พวกไม่หน่อย
คุยน้ำปลาอยู่
เขาสนเขาว่านำอยู่
เกมบ่เกมบ่เกมบ่ดิเกมบ่
เกมเสือเกมเนี่ยเร็ว
มั่นใจเพิ่น
เมื่อเกมเมื่อเกม
ฮะ
เมื่อเกม
เท่าไหร่
อ๋อกูกูกูเสือบอกไง
เดินมือเกมมือเกมที่ล่ะ
เมื่อเกม
จะกลับยังเดียว
เกมเกมลูกกันละ
บอกไอ้จุนนะ
ล็อกรอย
เกมแล้วก็เสียว่าขามมุงเนี่ย
เฮ้ยเกม
เกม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 
โอ้ยกูเหรอแบบนี้
เอา ขนาด
เกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันกดดันโอ้ย
บอกเราเนี่ยเราจะยืนอยู่เสียกันเนี่ย
เขาบอกเขาบอก
มอบแล้วมอบแล้ว
เขาข่อย
เอาไว้เอาไว้ เราจะยืนยิ้มกันว่า
ตุ๊กตาเขาแล้ว
ขึ้น
ที่มันหน่อยใจอีหยังน่ะ
เออ
ข่อยนี่นี่
เออ
ยิงยังยิงยังยิงหน่อย
กำลับมึง
เรียกตีนระเบิดเนาะ
อีกหน่อยกินระเบิดมาดิ
โอ้กูระบายมันเกมเนี่ยมันเราจะยืนแล้วว่าหัน
เตะผุดเนี่ย
เอาไฟไฟไฟเบิกเกี่ยมเนาะ เอา จับหนังบอกว่าตัว
โอ้ยเขาบีเว้ย
ไอ้บี้ไอ้บี้ เสียวเจเสียวเจียบาน